Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring.
MerryChristmas ค่ะ กับสวัสดีวันคริสต์มาสนะคะ ปีนี้ 2023 kcjewelry ก็ขออวยพรให้กับทุกๆท่าน เนื่องในวันคริสต์มาสนะคะ มีแต่ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเฮงเฮงโอ้ย kcjewelry นะไม่เคยทำให้ทุกท่านผิดหวังมากับอัญมณีระดับโลกเลยค่ะ เป็นล้านล้านชิ้นนะคะ เป็นล้านล้านชิ้นนะคะ มากมายมหาศาลจัดเต็มจัดหนักกันเลยทีเดียว ลองเข้ามาเยี่ยมชมกันเลยค่ะ ลองมาเข้ามาเยี่ยมชม งานคริสต์มาสซึ่งมีอัญมณีมากมายเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยมีตั้งแต่โอ้ยกรุใหญ่เลยนะคะ เพื่อ ในปีหน้าเนี่ยอันนี้ยังน้อยไป ในปีหน้าเราจะมีคอลเลกชันใหม่ๆนะคะคอลเลกชันใหม่ๆ มากมายเต็มคาราเบลอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย ต้องชมนะคะ ต้องชมนะคะ มากมาย kcjewelry ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเล แช่แข็งหรือเป็นอัญมณีเราจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังราคาดีของแท้ทุกชิ้นนะคะ มาเลือกชมเลือกหากันได้ตั้งสุดลูกหูลูกตาโกดังคลังใหญ่มากมหาศาลเลยค่ะ เนื่องจาก Jingle Bell Jingle Bell เร็วๆรีบ F นะ <laughs> ไม่มากมายเลยค่ะเรื่องขาดูไม่มีที่ไว้เลยนะคะ วันนี้ แซนตี้มาเองแซนตี้นุชนะแซนตี้เชฟนุชแม่เชฟนุชมาเอง เพราะฉะนั้นน้อยกว่านี้แม่เชฟนุชไม่ทำนะคะ น้อยกว่านี้ไม่ทำคุณดู อัญมณีอันเลอค่าทุกสิ่งอย่าง นะคะ นี่ค่ะ จัดเต็มสำหรับ ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆมีทรัพย์สินมากมาย มีทรัพย์สมบัติทั้งสุขภาพกายใจ นะ ให้ สุขสดชื่น ทุกวันทุกคืนตลอดไป MerryChristmas กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ